เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ โดยในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศประจำวันจันทร์ที่ 10 มกราคมจนถึงอังคารที่ 11 มกราคมกันนะครับ จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนตลอดทั้งช่วงนะครับในช่วงนี้ ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ ลักษณะดังกล่าวจะทำให้ลมตะวันตกพัดปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนแทน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกสำหรับยอดดอยบริเวณภาคเหนือจะมีอากาศหนาวอากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 5-15 องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียสสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงตลอดทั้งช่วง แต่ยังคงทำให้ภาคใต้ทางตอนล่างมีฝนบางพื้นที่ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ 10-11 มกราคมอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า 14-19 องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 30-35 องศาเซลเซียส จะมีอากาศร้อน บริเวณยอดดอยอากาศหนาวอากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 5-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในวันนี้และวันพรุ่งนี้ 10-11 มกราคมอากาศเย็นถึงหนาว แต่จะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้านะครับ จากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางลดลงเป็นกำลังอ่อน โดยอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า ประมาณ 15-20 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 32-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 9-16 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกก่อนนะครับและหลังจากนั้นอุณหภูมิจะค่อยๆลดลงในวันถัดๆไป ส่วนการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคกลาง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 19-21 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ในช่วงเที่ยงถึงบ่ายนะครับจะมีอากาศร้อน ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกนะครับ อากาศเย็นจะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 19-24 องศาเซลเซียส ในช่วงดึกถึงเช้านะครับ ส่วนในช่วงเที่ยงถึงบ่ายอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น ประมาณ 32-35 องศาเซลเซียส จะมีอากาศร้อนในบางพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ จะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยแค่ในบางพื้นที่ประมาณ 10% ของพื้นที่ โดยส่วนมากนะครับจะเน้นบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา อุณหภูมิต่ำสุดนะครับทางตอนบนของภาค ประมาณ 21-25 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 31-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-26 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน จะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า ประมาณ 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นเช่นไร บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก มีหมอกในตอนเช้าหรือไม่ครับในวันนี้ หรือบริเวณพื้นที่ไหนมีอากาศร้อนอากาศหนาวอากาศเย็น บริเวณพื้นที่ไหนมีฝน ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้แอดมินขอทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองเงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุขขอบคุณและสวัสดีครับ
แต่ที่ Lazada ไม่ต้องเลือกกับส่วนลดช้อปปิ้ง Lazada ที่ลดได้ถึง